สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกินแล้ว หนูสบายท้องแล้ว หนูปูปูแล้วค่ะ แต่หนูยังไม่นอนค่ะ อ้อแออ้อแออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู Esther ค่ะ นาย Esther จ๋า Esther จ๋า เนี่ย มามาพลิกตัวให้ลูก มาพลิกตัวให้ค่ะ พลิกตัวให้แล้วเตรียมนอนค่ะ
เกมกล่อมทารกนอนเบา ๆ